Attention, attention, new earthquake detected five minutes ago near west coast of Honshu, Japan, magnitude seven point five, depth ten kilometers.
ในห้วงเวลาของการเฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาบ่ายสองโมงสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย ญี่ปุ่นกลับเจอกับวิกฤตแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ ขนาด เจ็ดจุดห้า ความลึก สิบ กิโลเมตร
Earthquake. Earthquake.
Oh my God, it's big. I gotta go outside.
ญี่ปุ่นมีระบบเตือนภัยที่เรียกว่า J Alert หากเกิดแผ่นดินไหวข้อความจะถูกส่งเตือนผ่านทุกช่องทางการสื่อสาร ภายในเวลา ห้าถึงสิบ วินาที เพื่อให้ประชาชนหลบอยู่ในที่ปลอดภัย มีมาตรฐานเตือนภัยที่เรียกว่า Standard Operating Procedure หรือ เอส โอ พี โดยหากเกิดแผ่นดินไหว จะใช้เวลา หนึ่งจุดห้า นาที เพื่อเตือนภัยเข้าระบบ ถัดจากนั้นเพียง สาม นาที ระบบ เอส โอ พี จะแจ้งเตือนทันทีว่าบริเวณใดจะเกิดสึนามิ ขนาดสูงเท่าไหร่ และภายในเวลาใด ในทุกๆ หนึ่ง นาที สาม นาที และ ห้า นาที ระบบจะมีการแจ้งเตือนและรายงานความรุนแรงของแผ่นดินไหวต่อเนื่อง ทำให้คนญี่ปุ่นที่เสี่ยงสึนามิเตรียมพร้อมรับมือ ประชาชนจึงหนีได้เร็วและทัน
めっちゃ揺れてる。やばい。おお、わー、やばい。
แม้ญี่ปุ่นจะเป็นประเทศที่เจอกับแผ่นดินไหวบ่อยครั้ง จนประชาชนหลายคนตั้งรับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้โดยไม่ตื่นตระหนกมากนัก แต่ผู้เชี่ยวชาญชี้ว่าการเกิดแผ่นดินไหวครั้งนี้ไม่เหมือนครั้งไหน แผ่นดินไหวในญี่ปุ่นแทบไม่เคยเกิดขึ้นทางฝั่งตะวันตกของประเทศ ทำให้โครงสร้างอาคารหลายหลังไม่ได้สร้างไว้เพื่อรองรับแรงสั่นสะเทือน ภัยพิบัติจึงทิ้งร่องรอยความเสียหายเอาไว้อย่างมหาศาล
政府としては、地震後直ちに災害対策室、これを立ち上げまして、私の方から以下さんてん指示を出しております。ひとつめは、津波や避難に対、避難に関する情報を国民の皆さんに的確に伝えるということ。にてんめとして、被害の状況、実態を一刻も早く把握をするということ。さんてんめは、地方自治体とも連携をしながら、人命第一で政府一体となって災害対応に当たるということ、このさんてんであります。
ไม่เพียงองค์ความรู้ประสบการณ์และวัฒนธรรมที่ทำให้คนญี่ปุ่นตั้งรับกับภัยได้เท่านั้น การตัดสินใจที่เด็ดขาดจากผู้นำและการกระจายอำนาจให้ท้องถิ่นมีส่วนสำคัญในการจัดการภัยพิบัติ รวมถึงระบบการเตือนภัยที่มีประสิทธิภาพ ทำให้ผลกระทบในครั้งนี้เกิดขึ้นน้อยกว่าที่คาดการไว้ ย้อนมองประเทศไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เคยเผชิญกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ขนาด แปดจุดเก้า เกิดสึนามิฝั่งอันดามัน ถล่มประเทศไทย หก จังหวัดภาคใต้ คือภูเก็ต พังงา ระนอง กระบี่ ตรัง และสตูล มีผู้เสียชีวิตมากกว่า ห้าพันสี่ร้อย คน บาดเจ็บมากกว่า แปดพัน คน ในขณะที่ไทยเองก็ยังพบรอยเลื่อนใหม่ รวมแล้ว สิบสี่ กลุ่มรอยเลื่อน ที่มีโอกาสเกิดแผ่นดินไหวได้อีกนักวิชาการจากมหาวิทยาลัยโทโฮกุประเทศญี่ปุ่น เก็บข้อมูลพบว่าประเทศไทยมีโอกาสเกิดแผ่นดินไหวขึ้นอีกภายในช่วงเวลา สี่ร้อย ปีจากรอยเลื่อนทุนดา การเตรียมพร้อมรับมือแผ่นดินไหวด้วยองค์ความรู้และระบบเตือนภัยที่มีประสิทธิภาพจึงเป็นเรื่องที่ไม่ไกลตัวอีกต่อไป